สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Enlight Channel
เย้แล้ววันนี้นะคะก็กลับมากับรายการถอดรหัสแปลเพลงอีกแล้ว แต่วันนี้ไม่เหมือนวันอื่น เพราะว่าเราจะไม่ได้แปลเพลงของ Taylor Swift
ใช่ ซึ่งแปลกประหลาดมาก
แก มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง แต่คืออะเราก็คิดว่าจริงๆ เราก็ควรที่จะมีความ diversity กันนิดนึงเนาะให้แบบว่าได้ทดลองดูเพลงแบบอื่นกันบ้าง
อืม
ของศิลปินท่านอื่นกันบ้าง
ใช่ ใช่ผมว่าแฟนคลับของศิลปินท่านอื่นก็แบบรอดูอยู่
จริงค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็เลือกเพลงที่แบบฮิตติดชาร์ตอยู่ในปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือเพลงของคุณ Ariana Grande ค่ะ Yes and
And
แต่ก่อนจะไปดูกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วเราก็มีช่องทางโซเชียลมีเดียเต็มเลยตามนี้เลยนะคะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ พี่แบมเพลงนี้มันแซ่บเนาะ
อืม
เพลงนี้มันแบบเราต้อง back story แบบให้ background ของ story นี้กันหน่อยไหม
สักหน่อยก็ได้เอาแบบเป็นตัวย่อ
สักหน่อยละกัน เป็นตัวย่อ มันมีนักร้องสาวอก
เออ
ที่
บังเอิญล่าสุดอะไปเล่นเหมือนละครเพลงที่เรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็
มันก็มีข่าว rumor ออกมาว่าเขาแบบไม่กิ๊กกักอะไรกับแบบคนที่มาเป็นนักแสดงที่อยู่ในละครเวทีเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่
ความแซ่บคือ
ความแซ่บก็คือผู้ชายคนนี้เขามีเจ้าของอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคุณอกก็มีข่าวแบบนี้ออกมาเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร แล้วก็ยอมรับด้วย
ซึ่งตอนที่มันออกมาอย่างเงี้ยสื่อก็โอ้โหกระโหมหนักอะมันแบบกระแสมันแบบว่าดราม่าเนาะแล้วก็มีทั้งฝ่ายที่แบบคนที่อยู่ฝั่งเดียวกับนักร้องอกนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบนี้ไม่โอเค
ไม่ถูกต้อง
ไม่พอใจ
และหลังจากนั้นคุณนักร้องสาว เขาก็ได้ปล่อยเพลง
เป็น comeback เลยค่ะอันนี้คือเพลง comeback
โอ้เป็น comeback ซึ่งมันแปลว่าอะไรเรามาเข้าเรื่องเลย yes คนปกติก็จะคิดว่ามันแปลว่าใช่ and ก็คือและ ใช่และได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้มันคือแบบใช่ แล้วยังไงเหรอ อย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างนั้นก็คือแบบแล้ว ฉันไม่ใช่อกนะคะ
แปลเป็นอจก
เป็นอจกค่ะใช่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยหยิบเพลงนี้มาเพราะจริงๆเราก็มีคำศัพท์หลายคำอยู่ในเพลง
ใช่ใช่แล้วก็เป็นแบบความหมายที่แบบแซ่บๆยังไงแปลกๆ
แปลกๆแต่คือก็รู้สึกว่าน่าจะได้ยินกันผ่านโซเชียล
คือจริงๆ มันไม่ได้อยู่แค่ในเพลงนี้เท่านั้นอะคำว่า yes and อย่างเงี้ยคือมันถูกใช้อยู่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในหนังในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเวลาที่
ตัวละครเขารู้สึกว่าแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย
คือมันมีความหมายนัยยะอะไรมากกว่าคำว่าแล้วไงทุกคน
จริงค่ะ
มันคือแบบอย่ายุ่ง
อย่ายุ่งเรื่องของฉัน
เรื่องของฉัน มาดูที่ท่อนแรกนะคะ In case you haven't noticed ถ้าเผื่อว่าเธอไม่ได้สนใจหรือว่าเธอยังไม่รู้นะ ขึ้นมาก็คือแบบว่า
ก็คือ
เหมือนเปิดเรื่องประเด็นเปิดประเด็นมาเลยว่าจะมาพูดอะไร
รู้เลย ใช่ ก็คือรู้สึกว่าพอขึ้นมาปุ๊บฉันรู้สึกเหมือนคนที่ฟังอยู่คือโดนด่า
จริง
กำลังโดนด่าว่าแบบแกมาเผือกเรื่องของเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
Well,
well
everybody's tired.
ก็ <laughs> จริงๆก็คือก็เลยเนาะก็ทุกคนก็เหนื่อย
อืม
everybody ก็คือทุกคนใช่ไหม tired นะคะก็คือเหนื่อย
ทุกคน เหนื่อยกันหมดแล้วล่ะ
ใช่
And healing from somebody or something we don't see just right.
Healing ก็คือรักษากำลังแบบว่าเยียวยาตัวเองจากบางคนหรือบางอย่างที่เราก็ไม่ได้มองแค่ว่ามันเป็นเรื่องถูกหรือผิดอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออหรือไม่ได้แบบชัดเจน
Boy, come on, put your lipstick on.
ใช่ อันนี้เป็นเริ่มท่อน pre hook แล้ว
อืมอืม
เออคำนี้นะ หลายๆ คนจะแปลว่าแบบเออให้มาทาลิปสติก ซึ่งถามว่าใช่ไหมก็คือใช่แต่เป็น
อืม
boy เออทำไมเขาถึงต้องพูดอะไรแบบนี้ ก็คือเหมือนแบบให้ไปทำในสิ่งที่แบบที่อยากทำไม่ต้องไปแคร์สังคมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็เป็นคอรัสซ้อนเข้ามานะคะ
อืม อืม
no one can tell you nothing ก็คือแบบไม่มีใครสามารถมาสั่งอะไรเราได้หรือมาว่าอะไรเราได้นะเออ
อืมใช่ Come on and walk this way through the fire มาทางนี้จ้า มาเดินผ่านไฟไปกับ่ฉันอย่างเงี้ย
ใช หรือแบบเป็นเส้นทางที่ร้อนแรง
เออ
คือไม่รู้ว่าพี่เกลคิดเยอะไปหรือเปล่าแต่ไฟอ่ะส่วนใหญ่มันจะถูกมองว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นปีศาจอะ
เป็นนรก
เป็นแบบความชั่วร้าย เป็นนรก เป็นแบบ inferno แบบ
อืม อืม
ไฟขุมนรกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็อาจจะมีความหมายในเชิงว่าไม่เป็นไรนี่ก็มาเดินกับฉันเออ
ใช่ ทำที่ผิดเออทำในเรื่องที่ผิดก็ได้ไม่เป็นไร หรือเปล่า
หรือเปล่า เหรอคะ
เอาเป็นว่าการแปลแบบนี้มันคือเป็นเพิ่มความเห็นส่วนตัวของเราเข้าไปด้วยละกันคือเราไม่รู้จริงๆหรอกนะว่า
เออเออจริง
intention เขาจะแบบแค่ไหน
อืมอืม
แต่เอาเป็นว่าคนอ่านมันมโนแจ่มไปได้เบอร์นี้ And if you find yourself in a dark situation ถ้าคุณกำลังพบว่าตัวเองเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังมืดมนหรือ
เออ
dark อ่ะก็คือคล้ายๆ fire ก็ได้
อืม
just turn on your light and be light
เออ ก็เปิดไฟสิจ๊ะ
เออ เปิดไฟในตัวของเธอ
ขอหยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมาดูคำศัพท์กันนิดนึงเนาะขอทวนกันก่อนแล้วกันนะคะ
อืม
ที่เราเจอกันไปนะ ก็จะมีคำว่า notice เนาะ notice ก็จะแปลว่า
อืม
รับรู้
หรือบางทีก็คือเป็น synonym กับ care ได้เลย คือแบบใส่ใจ
อืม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  tired หลายๆคนเนี่ยจริงๆ ชอบอ่านคำนี้ว่า try ใช่ไหม
หรือ tired
เออ tired ไม่ได้ จริงๆ มันคือ tired นะคะ ที่มีความหมายว่ารู้สึกเหนื่อยล้า
อืม
มีคำว่า situation นะคะ ที่มีความหมายว่าสถานการณ์
สถานการณ์
แล้วก็เวลาบอกว่า what's on their mind on their mind on my mind อะไรเงี้ย มันจะเป็นคำที่ใช้คู่กัน มีความหมายว่าเป็นสิ่งที่คิดอะค่ะ
เข้าท่อนฮุกกันทุกคน
อืม
yes and
and
ก็คือที่บอกไปเนาะว่า แล้วไง
เออ
เพราะว่าก่อนจบท่อน pre hook อะเขาบอกว่าให้ be like ก็คือ
อืม
พูดแบบเนี้ยบอกแบบนี้ว่า yes and บอกทุกคนไปเลยว่าใช่แล้วไง
เออ
มีปัญหาอะไรเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เรื่องของฉันอย่างเงี้ย
เออ
Say that with your chest
and <laughs> ก็คือเหมือนให้พูดไปด้วยความมั่นใจเลยจะสาว
and เออ ใช่ ซึ่งจริงๆคำว่า อะมันเป็นคำที่ไม่ค่อยสุภาพนะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าใน explicit ถ้าไม่ใช่ explicit version เนี่ยมันเขาเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไร
ถ้าเกิดบอกว่า say something with your chest ก็จะมีความหมายว่าก็พูดไปสิ
อืม
พูดไปเลยมั่นใจ
อืมใช่
Be your own best friend เออทำไมคำหยาบเยอะจังเลยแล้วฉันก็ต้องอีกแล้วเหรอ
เยอะอยู่
เออก็
Be your own effing
เออ be your own effing best friend นะคะ ก็มีความหมายว่าเธอก็เป็นเพื่อนสนิทที่ดีที่สุดของเธอเองนั่นแหละ
ที่สุด
ก็คือมองกระจกแล้วก็คุยกับตัวเอง <laughs> เป็นเพื่อนสนิท
เวลาชนแก้วก็ชนกับกระจกอะไรอย่างเงี้ย
แต่คืออันเนี้ยคือเขาก็คงไม่ได้บอกพูดใน literal sense อะว่าแบบเป็นเพื่อนสนิทของตัวเองอย่างนั้นอะแต่มันคงเป็นแนวบอกว่าเธอก็ต้อง support ตัวเองอะใช่ไหมเพราะว่า best friend มันก็เป็นแนวแบบว่าโชว์
ใช่
support อะไรอย่างเงี้ย
Say that shit with your chest. Keep moving like what's next.
What's next เออ keep moving ก็คือแบบก็ขยับต่อไปเหมือนกำลังเต้นอยู่อะ
ให้ก้าวต่อไปอะไรอย่างนี้
เออ เออใช่ใช่อาจจะก้าวต่อไปนะ นี่ก็เห็นคำว่า
ใช่
moving ก็คือต้องเต้นอยู่แน่เลย
อยาก move
คือต้องเต้นอยู่ เออ
ให้ก้าวต่อไปด้วย attitude ว่าแบบ
What's next
what's next
เออ
จะมีอะไรมากกว่านี้อีกเหรอ จะมีอะไรต่อไป
เออ เออ
แล้วก็จบด้วย
Yes
yes and
and
<laughs> เพราะฉะนั้นมาทบทวนคำศัพท์ของ
อืม
ท่อนฮุกกัน มีแต่คำหยาบ
เนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมถึงแปลเพลงเทเลอร์ค่อนข้างบ่อย
เราไม่ต้องดูดเสียงอะ
จริง เราไม่ต้องดูด
คือเพลงป๊อปในสมัยนี้ก็คือแบบฉันต้องดูดละหำเออ
โอเค ก็เป็นคำว่า chest นะคะ จริงๆ chest ก็คือมีความหมายว่าอกแบบอกผายไหล่ผึ่ง
อืม ใช
ประมาณนั้นนะคะ
่
ก็เลยมีความหมายว่าด้วยความมั่นใจ
ค่ะ อืม
ไม่ได้แปลตรงๆตัวนะ ไม่ใช่แบบพูดด้วยอกของเธอ ไม่ใช่แบบนั้น best friend นะคะ ก็คือเพื่อนที่ดีที่สุดหรือเพื่อนสนิทนั่นเอง
ไปต่อ what's next ค่ะพี่แบม What's next ค่ะ
What's next เลยค่ะ
Now I'm so done with caring เออ เวลาเราบอกว่าฉัน done กับอะไรบางอย่างคือแปลว่าพอละ
จบ
จบนะคะ หยุดอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันก็บอกว่าเนี่ย พอแล้วนะ ฉันจะไม่แคร์อะไรละ ไม่สนไม่ซี What do you think? No, I won't hide.
ก็จะบอกว่าเหมือนมันจะต่อกันเนาะ what with caring ก็คือเหมือนบอกว่าจะไม่สนแล้วนะว่าเธอจะคิดว่ายังไง
ไม่ละ ฉันจะไม่
หลบซ่อนต่อไป
หลบซ่อน อืม underneath
Underneath your own projections or change my most authentic life
อืม ภายใต้
ภายใต้
<laughs> ภาย
การคาดการณ์ต่างๆของพวกคุณ
เออ
หรือจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตอันแสนจะแท้จริงของฉัน
แสนจะแบบ real อ่ะ เออ
ก็คือเขาจะไม่หลบซ่อนอีกต่อไป
ใช่
คือเหมือน projection มันจะเป็นเหมือนใน feeling ที่แบบว่าเวลาเรา project อะไรบางอย่างอะคือเหมือนเธอคิดไปเอง
คิดไปเองด้วยแบบ
คิดล่วงหน้า
คิดล่วงหน้าคิดไปเองว่าคนนั้นต้องอย่างนั้นอย่างนี้ คิดว่าฉันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คือมันเป็น your own projection ที่มีต่อฉันค่ะ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เราก็จะกลับไปที่ pre-hook
มาที่ pre hook เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ ก็เป็น boy come on put your lipstick on พวกนั้นนะคะ
อืม โอเคอ่ะ
แล้วก็วนมาที่ท่อนฮุก
อีกรอบ
อีกรอบ yes and
and จริงๆ คำนี้ก็เป็นคำที่เจอค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ กับคำว่าแบบ underneath underneath จะมีความหมายว่าแบบอยู่ภายใต้ ส่วนใหญ่ underneath เนี่ยบางทีเท่าที่เกียวเจอนะ คือมักจะเจอกับความแบบนิสัยอะอะไรบางอย่างเธอเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอแบบนี้บ่อยนะคะ projections ก็คือเป็นการแบบ
อืม อืม คาดการณ์คาดเดา
คาดการณ์คิดไปเอง
คิดเอง คิดล่วงหน้า คือมันจะต้องเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดนะ
ใช่
projection นะ
ใช่ แล้วก็มี authentic นะคะ authentic แปลว่าถ่องแท้
แท้จริงของจริง
แท้จริง
ใช่ เราจะเจอกันบ่อยมากสำหรับสาวกที่ชอบ F กระเป๋า
ใช่ ก็คือแบบถ้ามีเขียนว่า authentic ก็มีความหมายว่าของแท
ก็คือของแท้ไม่ใช่ของก๊อปอย่างนี้
้ ใช่ค่ะ
โอเค
ไป
มาแล้วเราก็จะมาเข้าที่ท่อน bridge ที่แบบว่าแปลกๆ
ขอ disclaimer ก่อนว่าพวกเราอ่ะไม่ได้มา discredit แฟนคลับ Ariana Grande นะทุกคน
อันนี้คือเราพูดไปตามแบบคนที่ฟังแบบฟังแค่เพลงอะเออ แล้วก็โอเคมันมีcontext ให้ข่าวก่อนหน้านี้
ใช
มันก็ทำให้เรามาสนใจเพลงมากขึ้นเท่านั้นเองอย่า
่ ใช่ อย่าดราม่าเราชื่นชมนะจริงๆ
นะคะ อย่านะคะ
อ่ะ ท่อน bridge ค่ะ My tongue is sacred
ลิ้นของฉันมันศักดิ์สิทธิ์
ลิ้นของฉันมันศักดิ์สิทธิ์นะ แต่คือจริงๆ มันอาจจะไม่ใช่แค่ลิ้นทุกคนมันคือคำพูด
คำพูดคำพูดเออคำพูด
แต่ว่าเราก็จะแปลว่ามันคือลิ้นก็ได้
เออ
ก็ฟังดูแซ่บดีอะ
ใช่ I speak upon what I like ฉันพูดแค่สิ่งที่ฉันอะชอบเท่านั้นแหละ
อืม Protected, sexy, discerning with my time.
protected sexy เออ เหมือนแบบได้รับการปกป้องไหม protected นะคะ sexy ก็คือ
อืม ก็เซ็กซี
ก็ sexy อะแล้วก็
่
discerning with my time ก็คือแบบช่างเลือกไหม
จัดการเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออ
แยกแยะจัดการเออ เพราะคำว่า discern ก็จะมีความหมายว่าแยกแยะ
อืมใช่แล้ว Your energy is yours and mine is mine.
อืม your energy
พลังงานของคุณน่ะก็คือของคุณ
อืม อืม
ส่วนพลังงานของฉันก็คือของฉัน
อืม
เออ มันคือมีความหมายประมาณว่า คือไม่เหมือนกัน
อืม
What's mine is mine
อืม
อะไรที่เป็นของฉันก็คือของฉันค่ะ
อะไรอย่างนั้น My face is sitting I don't need no disguise หน้าฉันก็นิ่งๆนะ
หน้าฉันก็สวยแบบนี้แหละ
นิ่งๆอย่างนี้ใช่ไหม
เออ นิ่งๆนั่งสวย
เออ อืม I don't need no disguise ฉันก็ไม่ต้องการอะไรมาอำพรางฉัน disguise คือแบบการอำพรางนะคะ
ๆใช่ อำพรางใช่
Don't comment on my body do not reply อย่ามาพูดหรือมาวิจารณ์อะไรเกี่ยวกับร่างกายของฉันหรือหุ่นของฉัน
หุ่น อืม เพราะฉันจะไม่โต้ตอบเธอหรอก
อืม ใช่ Your business is yours and mine is mine <laughs> ก็เป็น
<laughs> เรื่องของคุณ
เรื่องของเธอ
ธุระของเธอ
ใช่ และธุระของฉันก็คือของฉัน
ธุระของฉันก็คือของฉัน
ใช่ Where do you care so much whose I ride <laughs> เห็นไหมบอกแล้วว่ามันแซ่บไงแล้วก็ไปยังไงหรอ
ก็เธอจะมาสนใจทำไมว่าฉันแบบจะไปอะไรกับใคร
เอ่ม อะไรอย่างนั้น
ว่าฉันจะไปคบกับใครหรือฉันจะไปูกิ๊กกับใครแต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้แปลแบบนี้นะทุกคน ride
อะด ใช่ เอ อ ไป
ride ถ้าเป็นแบบ100%เป๊ะมันแปลว่าขี่
<laughs> ไป
โอเคแค่นี้
แปลกันเองนะคะ
เออ
ก็คือเป็น
จบแล้วแล้วก็มี why why
ว้าย <laughs> ก็คือเป็นเพลงที่แบบอย่างที่เราบอกว่าตอนที่ฟังครั้งแรกก็ อย่างนี้เลยนะ
เพลงมันว้าวอยู่นะทุกคนหมายถึงคือด้วยเนื้อหาที่มันค่อนข้างแปลกใหม่
เออจริงๆค่ะ อืม ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดแบบนี้ อ่ะเอาตรงๆไหมคือไม่ค่อยมีใครได้มีการโต้ตอบ
เนื้อหาแบบนี้
กับสื่อในรูปแบบเพลงแบบนี้อ่ะ
ใช่
โอ้
โอเค ก็เมื่อกี้ทบทวนคำศัพท์นิดนึง
อ๋อ
ตรงท่อน bridge นะคะ ก็จะมีคำว่า
sacred
sacred นะคะ ที่แปลว่าศักดิ์สิทธิ์
อืม
tongue ก็คือลิ้น หรือเราใช้แทนแปลว่าคำพูดได้นะคะ
ใช่
protected นะคะ protect เฉยๆ จะแปลว่าปกป้อง แต่ protected เนี่ยก็คือเหมือนแบบได้รับการปกป้อง
อืม
จะเป็นได้รับการปกป้องตัวเองหรือคนอื่นมาปกป้องก็ได้เหมือนกันนะคะ
อืม
discerning คือการแยกแยะหรือแบบจัดแจง
อือหือ
energy ก็คือ
พลังงาน
พลังงานนะคะ
ใช่
แล้วก็ disguise
อืม
disguise คือการอำพรางหรือแบบปกปิดอะไรอย่างนี้ business โดยปกติจะแปลว่าธุรกิจ แต่ถ้าในกรณีเนี้ยก็คือเป็นแบบเรื่องของฉัน
อืม เรื่อง ใช่
ธุระของฉัน
เออมันคือธุระเนาะ
ด้วยดนตรีอ่ะจริงๆชอบนะรู้สึกว่ามันใหม่ไปจากเพลง Ariana แบบเดิมๆเพราะปกติเขาจะแบบว่าร้องดีว่า
อืม ก็สนุกเนาะ อืมอืม อืมอืม อ่า
มากๆ หรือแบบเสียงสูงๆมากๆ อันเนี้ยก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งที่ไม่ค่อยเคยเห็นมาก่อน
อืม จริงๆแล้วคือชอบ Ariana มาตั้งแต่แรกๆของเขาแล้วแต่ว่าเหมือนช่วงหลังๆเขาก็จะแบบเงียบๆไปนิดนึงเนาะแต่ว่าก็เพลงที่โปรดเลยนะคือ
เงียบลง
Thank You Next ซึ่งเราก็รู้สึกว่ากับเพลงนี้มันมีกลิ่นอายของ Thank You Next อยู่แต่ว่า Thank You Next มันเป็นเหมือนแบบมันจะสดใสกว่า
น่ารักกว่า
มันจะน่ารักกว่าด้วยโทนของ MV ด้วยแล้วก็แบบด้วยจังหวะการร้องคำพูดที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยมีใครอยากให้แปลไหมแต่เพลงมันก็เก่านิดนึงเนาะใช่
ถ้าอยากก็ลองคอมเมนต์มา
ก็คอมเมนต์ ใช่หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะมีเพลงโปรดในใจแล้วก็อยากให้พวกเรามาช่วยกันตีความ <laughs> ในจากประสบการณ์และมุมมองของพวกเรานะคะก็ฝากทิ้งไว้ในคอมเมนต์เลยพวกเราอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ
โอเค ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ Enlight Channel ด้วย แล้วก็ฝากติดตามโซเชียลมีเดียทุกๆช่องทางของ Enlight ด้วยนะคะ จะเป็น account ว่า @enlight_english นะคะ
ใช่ก็คือมีแต่ YouTube นี่แหละที่เป็น Enlight Channel
ใช่ ถ้างั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
มากับรายการถอดรหัสแปลเพลงอีกแล้วแต่วันนี้ไม่เหมือนวันอื่นเพราะว่าเราจะไม่ได้แปลเพลงของ Taylor Swift
ตัวย่อ
เป็นตัวย่อ มันมีนักร้องสาวอก ที่กำลังโดนด่าว่าแบบแกมาเผือกเรื่องของเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ยอย่ามาพูดหรือมาวิจารณ์อะไรเกี่ยวกับร่างกายของฉันหรือหุ่นของฉัน
หุ่น จะมีอะไรมากกว่านี้อีกเหรอ
เอ
จะมีอะไรต่อไป
อ
แล้วก็จบด้วย
Yes
yes and
and <laughs>